เด็กวัย 11 เดือนอยู่ในช่วงสำคัญของการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม การดูแลเด็กช่วงนี้จะช่วยให้เด็กเติบโตอย่างสมบูรณ์และก็แข็งแรง การดูแลมีดังนี้ พัฒนาการของเด็กวัย 11 เดือน 1. พัฒนาการทางด้านร่างกาย เด็กบางคนอาจจะก้าวเดินด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพยุง แต่บางคนอาจจะยังคลานอยู่ หรือเดินจับสิ่งของเพื่อพยุงตัว การใช้มือและนิ้ว มีพัฒนาการมากขึ้น สามารถหยิบจับของเล่นเล็กๆ หรืออาหารด้วยนิ้วมือได้คล่องขึ้น มีการสำรวจร่างกายตนเอง เช่น การมองมือตนเอง หรือจับส่วนต่างๆของร่างกาย 2. พัฒนาด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กเริ่มเข้าใจคำพูดมากขึ้น เช่น คำสั่งง่ายๆ อย่าง ไม่ หรือมานี่ และเริ่มทำตามได้บ้าง พยายามเลียนแบบเสียงและออกเสียงที่ง่าย เช่น ป๊า ม้า หรือคำเสียงต่างๆ ที่เด็กได้ยินบ่อยๆ 3. พัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์ เริ่มสนใจปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เช่น ชอบเล่นเกมที่มีการตอบโต้ เช่น เล่นจ๊ะเอ๋ สามารถรู้สึกมากขึ้น เช่น รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกโกรธเมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการ แต่ก็ยิ้มและหัวเราะง่าย เมื่อมีสิ่งที่ทำให้พอใจ การดูแลเด็กวัย 11 เดือน อาหาร เด็กวัยนี้สามารถกินอาหารได้หลากหลายมากขึ้น ควรเป็นอาหารที่มีความนุ่มและปลอดภัย ไม่เสี่ยงต่อการสำลัก เช่น ข้าวบด ผัก ผลไม้ หรืออาหารหั่นชิ้นเล็ก ยังคงให้นมแม่หรือนมผงควบคู่ไปกับอาหารเสริม เด็กวัยนี้ยังคงต้องการการนอนประมาณ 12-14 ชั่วโมงต่อวัน รวมการงีบกลางวัน 1-2 ครั้ง ควรมีกิจวัตรที่ช่วยให้เด็กนอนสบาย เช่น การอ่านหนังสือหรือการร้องเพลงก่อนนอน 3. การเล่นและการกระตุ้นพัฒนาการ ใช้ของเล่นที่สามารถเสริมทักษะ เช่น บล็อกไม้ที่เด็กสามารถหยิบจับหรือเรียงต่อกัน การต่อของเล่นง่ายๆ หรือการเล่นที่มีเสียงดนตรี พูดคุยกับเด็กบ่อยๆ เพื่อกระตุ้นพัฒนาภาษา และใช้หนังสือที่มีสีสัน เพื่อเสริมพัฒนาการด้านสายตาและสมอง 4. ความปลอดภัย ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น เพราะเด็กวัยนี้มักจะสำรวจสิ่งรอบตัว คลาน เดิน ไปในที่ต่างๆ ปิดช่องเสียบไฟ และเก็บสิ่งของอันตรายให้พ้นมือเด็ก รวมถึงใช้ที่กั้นบริเวณบันได หรือพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย การดูแลที่ดีจะช่วยให้เด็กวัย 11 เดือน